เป็นอย่างที่พี่ทำนายไหมหนังหน้าอย่างนี้มันต้องจนไปตลอดชาติ
ดีนะที่เลิกกับพี่เสิร์ชได้
ต่างคนต่างอยู่เถอะ
ไอ้เสิร์ช ไอ้ doorman เช็ดรองเท้าให้ฉันหน่อยสิไม่อย่างนั้นฉันจะให้คุณออมไล่แกออกอยากเห็นโชว์อะไรสนุกสนุกไหม
ทำอะไรอะพี่จุ๋ม
Lovely Family TV ขอแสดงความยินดีกับทุกบริษัทที่ได้งานของออมนะคะ โดยบริษัทสหชนาคอนสตรักชั่นได้งาน interior เนื้องาน 40% และบริษัทจิตรชื่อฤทัยซัพพลายได้งานโครงสร้าง 40% ส่วนสุขภัณฑ์เนื้องาน 20% บริษัทที่ได้งานวันนี้ไม่ได้มาค่ะ
บริษัทไหนนะได้งานชักโครก สงสัยเจ้าของบริษัทน่าจะเหมือนคอหาน
เออคุณออมคะไม่ทราบว่าจะนัดเซ็นสัญญาเมื่อไหร่ดีคะออยจะได้เตรียมเอกสารถูก
นั่นน่ะสิคะคุณออม วันที่ 10 มิถุนาจะเป็นวันที่เราเซ็นสัญญากันค่ะ ไม่ได้ ฉันจองสถานที่ไว้แล้ว
แต่วันที่ 10 มิถุนาน้องชายผมบวชนะครับบอส แล้วเขาก็ไม่ได้บวชกันทุกวันด้วยครับ
ฉันก็ไม่ได้เซ็นสัญญาทุกวัน ไม่รู้ล่ะ ถ้าเธอไม่ว่าง เธอก็ต้องหาคนอื่นมาแทน เพราะงานนี้เป็นหน้าเป็นตาของฉัน งานนี้ต้องมี doorman
อะไรกันเนี่ยไม่มี doorman เหรอ ร้านหรูขนาดนี้ไม่มี doorman ได้ยังไง
นั่นน่ะสิพี่จุ๋มไม่มีคนเปิดประตูแล้วเราจะเข้าไปยังไง
ขอโทษนะครับ ชื่ออะไรครับ
ไอ้เซิร์ช
พี่เสิร์ช
พี่จุ๋ม ออย
นี่แกเป็น doorman เหรอเนี่ย
ใช่ครับ วันนี้ผมมาทำหน้าที่ doorman
แล้ววันอื่นล่ะเก็บขวด เก็บเศษเหล็ก หรือว่าเป็นขอทานฮะ ออย
ค่ะพี่จุ๋ม
เป็นอย่างที่พี่ทำนายไหม หนังหน้าอย่างนี้มันต้องจนไปตลอดชาติ
เป็นอย่างที่พี่จุ๋มทำนายจริงๆค่ะ ดีนะที่เลิกกับพี่เสิร์ชได้
เอ๊ะออย
คะ
เธอยังอะไรอาวรณ์มันอยู่อีกเหรอ
เปล่านี่คะ
ถ้าเปล่าจะเรียกมันพี่ทำไม
แล้วพี่จุ๋มจะให้หนูเรียกพี่เสิร์ชว่าอะไรล่ะคะ
เธอต้องเรียกมันว่า ไอ้เซิร์ชไอ้ doorman
ออย เราเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ ต่างคนต่างอยู่เถอะ พี่ก็มีครอบครัวใหม่แล้ว
ออย ไอ้เซิร์ช ไอ้ doorman
เอ๊ะ เสียงอะไรอ่ะ
นั่นน่ะสิ
ดีมากออย ไอ้เซิร์ช รองเท้าฉันเปื้อน เช็ดรองเท้าให้ฉันหน่อยสิ เร็ว ไม่อย่างนั้นฉันจะให้คุณออมไล่แกออก
ได้
เฮ้ย พี่เดียว ที่นี่เขามีบริการ doorman เช็ดรองเท้าด้วย
ดี รองเท้าพี่เปื้อนอยู่พอดีเลย
เสร็จแล้ว
ลุง เอาให้สะอาดสะอาดนะ
หน้าที่ของ doorman คือเปิดประตู และเช็คคนเข้าออก ไม่ได้มีหน้าที่ทำความสะอาดรองเท้า
ลุง เมื่อกี้ฉันยังเห็นลุงเช็ดรองเท้าให้คุณจุ๋มอยู่เลย ทำไมทีพวกฉันถึงไม่เช็ดให้
อ๋อ หรือว่าอยากได้เศษเงิน ใช่ไหม
ไม่เช็ดก็ได้
ไม่ได้เห็นสกปรกซะหน่อย
เชิญครับ
Doorman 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 ปาร์ตี้
นี่ถ้าบริษัทออยเพิ่มทุนจดทะเบียนอีกนิดนึง บริษัทคุณก็คงไม่ได้งานนี้หรอก
โหยคุณออย ถ้าโครงการนี้เขากำหนดอายุผู้มาเสนองานสัก 60 พวกคุณสองคนก็คงจะไม่ได้งานนี้ เพราะอายุคงเกิน
อุ๊ย ล้อเล่นขำๆนะครับ คุณออยคุณจุ๋ม
โถเอ้ย บริษัทเธอมันได้แค่งานภายใน ฉันนี่ได้งานโครงสร้าง มูลค่ามันต่างกันเยอะ
เอะบริษัทเราได้งาน 40% บริษัทนู้นได้ 40%แล้วอีก 20%บริษัทไหนได้ไปอ่ะ
เอาลุง
ครับ
ใช่งาน LKT หรือเปล่า
ใช่ครับ เชิญเลยครับ เดี๋ยวผมเปิดประตูให้
ลุงไม่ต้องผมเปิดเอง แค่เปิดประตูผมเปิดเองได้
แต่ลุงเป็น doorman นะ มันเป็นหน้าที่ของลุง
ลุง Doorman มันเป็นแค่ค่านิยมของคนรวย แต่ผมมันเป็นคนไม่มีค่านิยมลุงไปพักผ่อนเถอะ
ขอบใจนะลูก
พี่มิว
บีม บีม นี่เธอนัดแฟนเก่ามาด้วยเหรอ
เปล่านะพี่เดี่ยว สงสัยมันจะได้งานอีก 20%
เอ๊ นี่มันวันมหกรรมแฟนเก่าหรือไงนะ ไอ้ doorman ข้างนอกมันก็เป็นแฟนเก่าน้องสาวฉัน
อ๋อมิน่าล่ะลุงเขาถึงไม่ยอมเช็ดรองเท้าให้ผม
เหรอ งั้นก็แสดงว่ามันยังรักเธออยู่ออย
พี่จุ๋มอย่าใช้คำว่ามันยังรักหนูกับหนูนะ หนูขยะแขยง
อุ๊ย แฟนเก่าเป็น doorman
เน่อยากเห็นโชว์อะไรสนุกสนุกไหม
ลุง
ครับ
มีคนต้องการพบลุงอะ ข้างใน
พี่เสิร์ชมานี่มา
มีอะไรอะออย
ก็ไม่มีอะไรมากหรอก แค่พวกเราอยากเล่นสนุกสนุกเท่านั้นเอง
เล่นสนุก อะไรอะออย ทำอะไรอะพี่จุ๋ม
พวกคุณทำบ้าอะไรกันเนี่ย
คุณออม
ฉันถามว่า พวกคุณ ทำอะไรคุณพ่อฉัน
ฮะ คุณพ่อ
ไม่รู้ล่ะ ถ้าเธอไม่ว่าง เธอก็ต้องหาคนอื่นมาแทน เพราะงานนี้เป็นหน้าเป็นตาของฉัน งานนี้ต้องมี doorman
ออม งานบวชมันสำคัญนะลูก
สวัสดีครับท่าน
แต่งานเซ็นสัญญาของหนูมันก็สำคัญนะคะคุณพ่อ
พ่อว่าเขาน่าจะเปิดประตูเองได้นะลูก
คุณพ่อคะ ถ้าเรามี doorman บริษัทเราจะดูน่าเชื่อถือขึ้นอีกเยอะเลยนะคะ
มันแค่ค่านิยมนะลูก เอาอย่างนี้ให้ชัชวาลเขาลา แล้วที่เหลือพ่อจัดการเอง
ได้ค่ะคุณพ่อ
ขอโทษนะคะ ขอโทษค่ะ
ขอโทษครับ
ขอโทษค่ะ
ออมลูก
ค่ะคุณพ่อ
พ่อหนุ่มคนนี้เป็นคนดี
งั้น งานทั้งหมดหนูจะให้เขาทำค่ะ
ดีใจด้วยนะ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
ไป เรากลับไปเซ็นสัญญาที่ออฟฟิศกัน
ครับ ได้ครับ
ไปค่ะคุณพ่อ
ไป
คุณออมคะ แล้วสัญญาที่เราจะเซ็นกันวันนี้ล่ะคะ
พวกคุณน่ะเหรอ ขอเชิญไปผุดไปเกิด ชาตินี้ อย่าได้เจอกันอีกเลย
อย่าได้มีที่ยืนขอให้คืนกลับไปคำสาปแช่งร้ายร้ายขอให้คืนสู่เธอให้ชีวิตต่ำต้มให้บาปถมตัวกายที่เธอหวังจงพังทลาย